สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูปวีณ์กร ธุระนนท์นะครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนกันนะครับ และวันนี้จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ ก่อนที่จะเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคะจากสถานการณ์ต่างๆได้ครับ สำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ จะมีหัวข้อหลักๆที่เราจะเรียนกันดังนี้นะครับ 1นะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำส่วนของส่วนนะครับให้เท่ากันก่อน โดยอาจทำให้เท่ากับครน.ของตัวส่วนแล้วจึงเปรียบเทียบ 2นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคะ ให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคะก่อน ถ้าจำนวนนับเท่ากันจึงเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคะ อาจเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกิน หรือเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคะ และจึงเปรียบเทียบกันได้ครับผม สำหรับตัวอย่างที่1นะครับ ป้าแดงขายขนมฟักทองและขนมกล้วย แล้วยังเหลือขนมฟักทอง7ส่วน10ถาด และขนมกล้วย3ส่วน4ถาด ป้าแดงจะเหลือขนมชนิดใดมากกว่า ถ้าต้องการรู้ว่าป้าแดงเหลือขนมชนิดใดมากกว่า จะมีวิธีเปรียบเทียบอย่างไรครับนักเรียน ตอบครับ ก็คือเราต้องทำเศษส่วนทั้งสองจำนวนให้มีส่วนเท่ากัน แล้วเปรียบเทียบตัวเศษ เศษใดมีเศษมากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะครับ เป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการทำครน.เราจะหาครน.ของ4และ10นะครับครน.ของ4และ10หาได้เท่าไหร่เอ่ย เอา4และ10นะครับ มาตั้งหารสั้น แล้วก็มาหาว่าจำนวนใดที่สามารถหาร4และ10ได้ลงตัว ซึ่งในที่นี้ครูขอยก2มานะครับ2อะไรได้4 2 2 4 และ2อะไรได้10ครับ2 5 10หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับผมสำหรับครน.จะเป็นรูปแบบตัว L นะครับ ก็คือเอา2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ5และผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวส่วนทั้ง2ตัวให้กับเท่ากับเท่าไหร่ครับ20นั่นเอง จากนั้น7ส่วน10นะครับ เท่ากับ10คูณอะไรแล้วได้20ครับ คูณ2เอง เราจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน7 2เป็น14และส่วนก็เป็น20 10จากนั้นมาดูเศษ3ส่วน4นะครับผม 4อะไรได้20หาช่วยกันหน่อย ก็คือ4คูณ5นะครับ4 5 20เพราะฉะนั้น3 5ก็เลยได้15ส่วน20นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นว่าทั้ง2ตัวตัวส่วนเป็นไงกันแล้ว เท่ากัน และเราก็เลยสรุปได้ว่า14ส่วน20น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ น้อยกว่า15ส่วน20แสดงว่า อะไรครับเอ่ย ก็คือขนมฟักทอง จะมีค่าน้อยกว่า ขนมกล้วยนะครับผม หรือ3ส่วน4มีค่ามากกว่า อะไรครับ7ส่วน10เห็นไหมข้อนี้เราตอบได้แล้ว เราสามารถช่วยป้าแดงหาได้แล้วว่า ป้าแดงเหลือขนมชนิดใดมากกว่า ซึ่งก็คือขนมอะไรครับ ขนมกล้วยนั่นเอง สำหรับตัวอย่างที่2นะครับครูต้องการเปรียบเทียบเศษส่วนระหว่าง เศษ5ส่วน6กับเศษ9ส่วน14นะครับ เราจะมาดูว่า2ตัวนี้ตัวไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ โดยนะครับเราจะต้องหาครณของส่วนทั้ง2ตัวก็คือ6และ14โดยใช้วิธีการหารสั้นนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับครูจะเอา2มาหารทั้ง6และ14 2อะไรได้6 2 3 6และ2อะไรได้14ครับ2 7 14หมดหรือยัง หมดแล้ว ในเมื่อหมดแล้วไม่สามารถหารต่อได้ ให้นำมาคูณกันในรูปตัว L นะครับผม ก็จะได้เป็นครณของ6และ14ก็จะได้2คูณ3คูณ7ซึ่งมีค่าเท่ากับ42เพราะฉะนั้นครณของ6และ14ก็คือ42เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เราจะต้องเปลี่ยน6และ14ให้ได้42มาดูเศษ5ส่วน6กันก่อนนะครับ เราจะมาดูว่า6อะไรได้42ซึ่งในที่นี้ก็คือ6 7เราจะเอา7มาคูณทั้งเศษและส่วน5 7ได้เท่าไหร่ครับ5 7เป็น35และ6 7เป็น42ในทำนองเดียวกันนะครับเศษ9ส่วน14เราต้องการเปลี่ยนส่วนให้ได้เท่ากับ42เพราะฉะนั้น14อะไรได้42ครับ14 3ต้องเอา3มาคูณทั้งเศษและส่วน9 3เป็นเท่าไหร่ครับ9 3เป็น27และ14คูณ3ก็ได้42ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับผมว่าส่วนเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถนำเศษมาเปรียบเทียบได้ซึ่ง35จะมีค่ามากกว่า27นั่นเองหรือก็คือ เศษ5ส่วน6มีค่ามากกว่าเศษ9ส่วน14เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบได้ว่า5ส่วน6มีค่ามากกว่า9ส่วน14เป็นยังไงครับนักเรียนสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรนักเรียนสามารถเปิดทบทวนคลิปได้หรือ inbox มาถามครูได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ